ครับสวัสดีครับเพื่อนๆตอนนี้ผมอยู่ในหมู่บ้านวิเศษสุขเฟสหนึ่งนะครับเพื่อนๆวันนี้พาเพื่อนๆมา ชมร้านน้ำเต้าหู้ปาท่องโก๋นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูนะว่ามีอะไรกันบ้างนะครับเพื่อนๆ เจ๊ครับขายถุงละเท่าไหร่ครับผม
ไม่ไม่ใส่เครื่องเจ็ดบาทนะคะถ้าใส่เครื่องก็แปดอะค่ะ
ครับผม นะครับเพื่อนๆก็มีเครื่องให้ หลายอย่างนะครับเนี่ยเพื่อน
ขอบคุณค่ะ
ร้านนี้ก็จะมีปาท่องโก๋ด้วยนะครับเพื่อนๆแล้วก็มีปาท่องโก๋นี่ขายยังไงครับ
สี่ตัวสิบอะค่ะ
สี่ตัวสิบบาทแล้ว
สังขยา
สังขยาครับผม
สังขยาก็สิบบาทอะค่ะ
สิบบาทเหมือนกันใช่ไหมครับ
ค่ะ
ตอนนี้ลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆนะครับเพื่อน
เอาเอาปลาอย่างเดียวเนาะ
ๆนะครับเพื่อนๆ
วันธรรมดาขายจันทร์ถึงพฤหัสอะค่ะสี่โมงครึ่งถึงทุ่มหนึ่งอะค่ะอยู่ปากซอยสิบเก้า
ครับ ครับ
แล้วก็วันเสาร์อาทิตย์ก็ขายประมาณตีห้าถึงเก้าโมงเช้า ตรงซอยสองอะค่ะ
อ๋อก็มีทั้งหมดขายสองที่ใช่ไหมครับ
ค่ะ
เจ๊ครับมีชื่อร้านไหมครับเผื่อเพื่อนๆมาอุดหนุนครับ
อ๋อ ก็จะเป็นชื่อตัวเองนะคะชื่อแขกอะค่ะ
ครับผมแล้วโทรมาสั่งได้ไหมฮะ
อ๋อส่วน ส่วนมากนะคะจะยุ่งๆก็ไม่ค่อยจะได้ส่งอะค่ะก็จะขายหน้าร้าน
อ๋อ จะเน้นขายหน้าร้านอย่างเดียวใช่ไหมครับ
ค่ะ
ตอนนี้ลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆนะครับผม อันนี้จะรวมกี่อย่างก็ได้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วแต่ลูกค้าจะสั่งนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มีลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆครับผม คุณลูกค้าครับสวัสดีครับคุณลูกค้ามาซื้อบ่อยไหมครับ
ครับผม ก็บ่อยอยู่ครับ
อ่ารสชาติทางร้านเป็นไงบ้างครับ
ก็โอเคเข้มข้นดีครับ
เข้มข้นนะครับราคาเป็นยังไงครับ
ก็สมเหตุสมผลครับ
อ่าสมเหตุสมผลขอบคุณมากนะครับคุณลูกค้าครับครับมาอุดหนุนบ่อยๆนะครับครับผม ตอนนี้ลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆ
มันจะลงรายงานเหรอ
ของกินของสมุทรสาครเหรอ
นะฮะตอนนี้เจ๊ก็ทำไม่ได้หยุดเลยนะฮะ เพื่อนๆ ตอนนี้ลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆนะครับเพื่อน
เอาน้ำเต้าหู้ค่ะลูกเดือยสอง
ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดติดตามในช่อง R Hlong Foody ด้วยนะครับเพื่อนๆ ครับตอนนี้ลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆนะไม่ขาดตอนนะเพื่อนๆ
ก็เอาตังค์ให้ตัวหนึ่งนะ
เจ๊วันๆใช้น้ำเต้าหู้เยอะไหมครับ
ถ้าวันธรรมดาก็ ห้าโลค่ะ
ห้าโลใช่ไหมครับ
ถ้าเสาร์อาทิตย์ก็แปดค่ะ
อ๋อโอเคครับ โอเคนะเพื่อนๆตอนนี้ลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆครับ อ่าตามสบายครับคุณลูกค้าครับ ตอนนี้ลูกค้าก็เข้ามาเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆ คุณลูกค้ามามาซื้อบ่อยไหมครับ
มาครั้งแรก
ผมมาครั้งแรกครับเดี๋ยวลองชิมแล้วก็ถ้าอร่อยก็แวะมาอุดหนุนเรื่อยๆนะครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ ครับตอนนี้เจ๊ก็ทำเรื่อยๆเลยนะ ลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ครับเพื่อนๆครับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับเพื่อนๆครับเจ๊ครับขอบคุณมากนะครับที่ให้มาถ่ายทำนะครับขอให้เจ๊ขายดีๆนะครับสุขภาพแข็งแรงครับผม
ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับผม ครับสวัสดีครับเพื่อนๆตอนนี้ผมอยู่ในหมู่บ้านวิเศษสุขเฟสหนึ่งนะครับ อืม